กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะไซอิ๋วเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะสโตร์ไทยล่าสุดเลยนะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นมุทรีเว็บเซเซโลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีออปชั่นทุกวันของใครสเลือกเกนชินอิมแพค อีกเยอะแยะมากมายนะแล้วก็อิตาเลียสตาร์เซเซียนะนี่ฝากไว้ด้วยสำหรับ COA นะฮะตู้ collab มาแล้วแล้วก็ อาชีพใหม่มานะครับสายใหม่มาแล้วก็ใครจะเล่นก็เติมร้านเราได้ทุกแพ็คยิ่งเติมยิ่งถูกนะปลอดภัย 100% ต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ นี่มาดูไซอิ๋วใหม่ล่าสุด งานดีจ้า ดูก่อน กิจกรรม7วันนะฮะแจกเพียบ แต่เรายังไม่ได้เล่นอันนี้ปล่อยไปก่อน จุดแดงๆรับให้หมดนะฮะ อันนี้มีฟรีนะรับไปก่อน ฟรีรับไปนะ Daily Reward รับไปนะ อันนี้ยังมีเหรอ อ้าว โกนะฮะไปต่อสู้ก่อน ดู gameplay ก่อนนะครับผมนี่พระถังซัมจั๋ง ใครบ้างล่ะ มีอยู่3ตัวนะผม ตัวเริ่มต้นที่แจกมา ก็งาน artwork สวยอยู่นะ แปลกใหม่เป็นเอกลักษณ์ดีนะผม นี่สัวเจ๋งนะครับถ้าไม่ตาย พระถังไล่ละไล่คาถา เจหัวแดง ขุดอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> มันถืออะไรของมันวะเนี่ยมองไม่เห็นไหม เป็นแนวตั้งนะครับผมก็โอเคอยู่ฉากภาพสวย ฉากก็ไม่แข็งมีหิ่งห้อยด้วยนะครับ ออโต้ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรแจกบ้างนะ นี่บรรยากาศเกมก็ สีสันสดใสดี ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ไปจนถึง บอสนะครับผม เผื่อจะได้10ใบฟรี นี่ตอนนี้ก็เจอกับพี่เสือพี่เสือ โอเค เอาละอ้าว อะไรวะ ตายครับผม เดี๋ยวออกไปอัพก่อนนะ เราข้ามการสอนมา นี่ ผมกดข้ามการสอนมาก็ ต้องอัพก่อนแล้ว นี่เอาเลเวล10นะครับผม ใส่วุฒ ถ้าใครไม่อยากข้ามสอนก็ได้นะ เดี๋ยวจะงงนะ เลเวล10ก็ผ่านแล้ว กลับไปก่อนครับ แล้วก็ไปลุยใหม่ รับรองผ่านแน่นอนนะ ก็ถือว่าเป็นงาน ที่ค่อนข้างจะ ไม่เหมือนใครลายเส้นการ์ตูน ก็ ใครจะเล่นก็ โหลดได้เลยในสโตร์ไทยลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะ นี่ผ่านแล้ว พี่เสือแม่งโหดจัดเลย โอเค ถึงยังนะฮะ ยังไม่ถึงไหนเลย ไปต่อครับผม เริ่มยากแล้วนะ เพราะว่าศัตรูเลเวลสูงแล้ว เริ่มเจอพี่เสือเยอะแล้ว เอาเลย เอาอยู่อยู่ครับผม นี่หงอคงไม่มาช่วยอาจารย์เลย ปล่อยให้อาจารย์โดนก็ยำอยู่ได้นะ ใกล้ถึงป้ายแดงแล้ว 1-6 นะผม ก็สำหรับคนที่ชอบใส่อิ๋วเนาะ อันนี้อิ๋วแปลกๆนะอิ๋ว <laughs> พัดถังกูซอยยิกๆเลยดูดิ ไอ้ ถังบอกลูกศิษย์เอ้ยมาหาจานหน่อย นี่กลางโลด้วยเป็นไงล่ะ มันต้องอัพขั้นเปิด skill ต่อนะครับอันนี้มันยัง ของอัพยังมีน้อยอยู่นะ เอาละฮะเจอพี่เสือสีฟ้าแล้วครับ น่าจะเริ่มยากขึ้นแล้ว เรามีอยู่3ตัวเองนะครับผม ได้อยู่นะ สัวเจ๋งสักอย่าง พายุเข้านะฮะไม่รู้เข้าที่ไหน ลมแรงมากเลยวันนี้ ใครไปไหนก็ระวังด้วยนะครับเนี่ยลมแรงตั้งแต่ตี 5เลยเดี๋ยวผมดู ของก่อนนะฮะมีอะไรบ้าง สะสมแต้มแลกตัวละครได้ มันมีจุดแดงๆให้เราเข้ามาเอาอ่ะแต่ว่ามันไม่เห็นมีอะไรให้ หรือว่าผมมองไม่เห็นวะ อ๋อนี่ไง เปิดกระชาตรงไหนอย่าข้ามการสอนดีกว่า พอข้ามการสอนแล้วงงไม่รู้ตรงไหน แล้ว mission ไปก่อน คือโหลดเกมเสร็จเลยมันจะถามว่าข้ามไม่ข้ามนะ โอเค ถึงไหนแล้วเราเมลมีอะไรแจกไหมไม่มีเลย โค้ดก็ไม่มีด้วย Fox Hero Heaven นี่คือ บ้านเหรอ นี่ไง Summer Ball เอ้ย Summer นะบาร์ โอ้มี 2,500 เปิดทีละ3ใบก็ได้ครับ เอ้ยเปิดทีละ300เพชร หาสักตัวมาช่วย อย่างเค็มเลย โหมีพี่เสือตัวเดียว โอ้โห เฮ้ย เปิดทีละใบไม่คุ้มค่าเลยครับผม เงียบกิ๊บ มีใช้ได้ตัวเดียวเสือ คูณ2ก็ยังไม่ได้ครับ ต้องจบ ต้องเวล10ก่อน เอาละ จบไหม 1-8 เดี๋ยวอัพฮีโร่สักตัวเพิ่งได้ตัวนี้มานะครับ โอ้โห20เลยเหรอ อัพสัวเจ๋งดีกว่านะ นี่สัวเจ๋งขึ้น skill ได้แล้วนะ นี่ขึ้น skill ได้แล้วพระถังด้วย แค่นี้แหละ ผ่าน อัพมาเต็มที่นะฮะ ก็เล่นสนุกสนุกเพลินๆไปนะครับก็ระบบเกมไม่มีอะไรมากนะฮะ นี่พระถังฮิวได้แล้ว ปลด skill ก็จะเก่งเลยตอนนี้ นี่ด่าน10แล้วครับผม ก็กระชาอย่ากดเหมือนผมนะกดทีละ10ใบดีกว่า เกลือ เค็มปีนะฮะ ก็ประมาณนี้ระบบเกมต่างๆก็เอาไปเล่นกันสโตร์ไทยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม